เจมาแถวแรก ผักกาดผักกาดเอ๊ะเอ้ยเจมาไวเข้า ไหลต่อ อุ้ยชมพู่เต็มกระดานอีกแล้วจ้า วายเข้าอีกแล้วจ้า เฮ้ยไหลเคอีกจ้า คิวมาแถวสามอุ้ยกล้วยไม้ เรียบร้อยจ้ะไหลเมื่อกี้ ไหลเลยจ้ะ โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับเกมแม่ค้านะไทยริเวอร์วันเดอร์ ทุน 579 ทุกคน ทุน 500 มันก็พอเล่น bet 5ได้อยู่นะ เราก็มาเล่น bet 5กันไปก่อน เปิด auto ไป 50 ครั้งจ้ะทุกคน กรอบเงินเปลี่ยนไม่ให้กรอบกรอบเงินเปลี่ยนเป็นกรอบทอง แล้วกรอบทองก็จะเปลี่ยนเป็นวายนะจ๊ะ วายเขาไม่ค่อยยากหรอก แต่ก็ยากอยู่ นี่เห็นไหมวายมันจะมีไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ในกระดานนั้น เคมาดิแถวแรกอะเคมา เคมา อุ๊ยไหลชมพู่ต่อ อุ๊ยปลาหมึกเต็มกระดานเลยทุกคน ผักกาดด้วยจ้า เอา วายไม่เลิก เรียบร้อย โอ้โหไหลต่ออีก นี่ถ้าได้ตัวคูณนี่จะฉ่ำมากเลยนะ ผักกาดต่อ10มาแถว3คิวแถว2ลุ้นชมพู่แล้วทีนี้ ทำไมชมพู่ไม่มาต่อนะ ช็อตนี้ได้เยอะอยู่นะ698 เอ้ยนี่กรอบทองเปลี่ยนเป็นวายเรียบร้อยจ้ะวายจะอยู่คาถ้า3มันขึ้นเลข3มันก็จะอยู่3ทีอะไร3ที อีขี้ลุ้นคิวนะกรอบทอง2อันเลยนะนี่ไง วาย2แถว10เต็มกระดานเลย เอ้ย โอ้โหย เกมนี้มันซื้อไอ้นี่ได้ด้วยนะเอ้า scatter มาแล้ว กำลังจะบอกว่ามันซื้อ free spin ได้เลยทุกคน เรียบร้อยจ้ะ หมุนฟรีเข้า12ทีจ้ะทุกคน พอมันเข้า free spin มันจะตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ เอ้ยวายเข้า ไหล10ต่อไหลคิวต่อวายเต็มกระดานเลยทีนี้ ชมพู่มาไหมแถวแรก ชมพู่จะจ่ายหนักนะทุกคนเกมนี้ ไหลมะนาวต่อเรียบร้อยจากเจเปลี่ยนเป็นวายไหลเคไหมเคต่อ โอ้โหมะม่วงเข้าฉ่ำเลย ปลาหมึกมาแถวแรก ทำไมปลาหมึกไม่มาแถวแรกนะ คูณ13ทุกคนปลาหมึกมาแถวแรก ลุ้นยากเหลือเกิน จบไป free spin ครั้งแรก877เคมาแถวแรกเอ้ยไหลผักกาดต่อ เจมา เจมาแถว3เลยไหวเข้า ไหลปลาหมึกต่อจ้า เอ้ยไหลเอต่อ10ต่อไหม10ต่อ ชมพู่มา ชมพู่มาแถวแรก ชมพู่ไม่เข้านะทุกคน419อุ้ย ลุ้น scatter นะแก โอ้เห็นตูดมาแล้วนี่เห็นไหมช่องที่นี่ชี้อยู่เนี่ยตูดหย่อนๆมา เรียบร้อยเข้า free spin เริ่มเลย ผักกาดแถวแรกมา ผักกาดไม่เข้านะ มะม่วงก็ไม่มา เอ้า หมุนฟรีครั้งที่สองทำไมมาเกลือทุกคน ไว้ไหลมะม่วงไหลเจ สวยไหลเอต่อไหมอีลุ้นเอแถวแรกนะ เอมา เจมา10มาแล้วแถวแรก10ไม่มานะจ๊ะทุกคน โอ้ยจบไปที่คูณ10เองอะเพื่อนๆ โอเค หมุนฟรี12ที 555.50 เลขสวยเลขสวย เปิดโบไป ไม่ชอบอะไรที่มันชักช้า ชมพู่มาจ้า เจมาแถวสอง ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรแบบซาซาไม่ต้องตกใจนะฝนตกหนักมาก คิวมาแถวแรก คิวมาเต็มกระดานเลยไหลชมพู่ไหลชมพู่ต่อ ไหลผักกาดอีก ปลาหมึกเคมะม่วงปลาหมึกมาจ้า เรียบร้อยจ้าหมึกเต็มกระดานเลยจ้าเมื่อกี้ เงินรางวัลเมกะจ้ะหนึ่ง super mega 790วายเข้าฉ่ำมาก เอ้า free spin อีกแล้วทุกคน เข้าหมุนฟรีแบบ3ทีติดแล้วนะ2ทีแรกไม่ค่อยได้อะไรเรามาดูทีนี้ จะได้อะไรไหม เอ้า ม่วงเต็มกระดานจ้า เคต่อไหม เคไม่ต่อนะ201อันนี้เป็นตัวคูณสะสมนะเพื่อนๆมะม่วงมาจ้ะ เอ้ย เจมาแถวแรก เจมา เอต่อ ลุ้นเอนะ เอไม่มา ถ้าเอมา Y เข้าสองแถวเลยนะเมื่อกี้ เอมาอะไรตอนนี้ล่ะจ๊ะ เอ้าไหลคิวต่อ กล้วยไม้มาหรือเปล่า ดอกม่วงแถวแรก ดอกม่วงก็ไม่มา410ทุกคน เอ้ย เอเข้า ไหลเจ ลุ้นมะม่วงแถว3ชมพู่แถวแรก โอ้โห คูณ21ไปแล้วทุกคน คูณสูงมากตอนนี้ เคมา เรียบร้อยจบไป free spin ไม่ปังเท่าที่ควรนะจ๊ะ มะนาวมาสิจ๊ะ มะนาวมา ไหลคิว คิวปะ เอ้ย ไหลไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อุ๊ยปลาหมึกเข้านานๆที เอามะม่วงเข้าอีก อุ๊ยมะนาวมาไหมอุ๊ยปลาหมึกเต็มกระดาน ไหลต่อ โอ้โห หมึกเต็มกระดานช็อตเมื่อกี้ต้องได้หลายอยู่เด้อ โอ้597หมึกมาอีกแล้ว เจมา เจมาเปลี่ยนเป็น Y ไหล A เต็มกระดาน ผักกาดมาไหมแถว3ผักกาดเข้า ให้มันได้อย่างงี้สิวะ454 K มาแถวแรก K มาอุ๊ยไหล A ต่อ A มา Q เปลี่ยนเป็น Y โอ้โห Y เต็มกระดานเลยเพื่อนๆโอ้ Y 4ตัว ชมพู่มาไหม ชมพู่เข้า ลุ้นเจนะแถวแรก เฮ้ย อุ้ย free spin เหมือนจะเข้าอยู่แล้วแต่ไม่เข้านะ รางวัลก้อนเบลอ ตึง416จ้ะ กระเบ็ด5ทีละ300 400ถือว่าคุ้มนะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ชมพู่เอ้ยชมพู่เข้าวะ อุ้ยวายเต็มกระดานเลย ต่อวายอีก ไหลอีกไหมไหลอีกเอาชมพู่แถว2ชมพู่เข้า ผักกาดมาโอ้ยทำไมผักกาดไม่มานะ ช็อตนี้เท่าไหร่ไปดู463เลยจ้า เดี๋ยวหมดออโต้นี้เดี๋ยวเราไปแล้วนะจ๊ะ ฝากติดตามไว้มั่งเนอะ สวัสดีครับสั่งได้นะคะฮัลโหล เสียงในเกม ขายอะไรอะ ให้สั่งขายอะไรก่อน มะนาวไม่เข้า มีกระตุกกึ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 ก ไหลเจ เจเต็มกระดาน ชมพู่ไหม วิไหลเจว่ะ เอ้ยลุ้นชมพู่นะแถวแรกนะ ชมพู่มา จัดไปอีกหนึ่งกลุ่ม371ทุกคน เอ้ยเจมาแถวแรก ผักกาดผักกาดเอ้ยเจมาไวเข้า ไหลต่อ อุ้ยชมพู่เต็มกระดานอีกแล้วจ้า วายเข้าอีกแล้วจ้า เอ้ยไหลเคอีกจ้า คิวมาแถว3อุ้ยกล้วยไม้ เรียบร้อยจ้ะไหลเมื่อกี้ ไหลเลยจ้ะ โอ้1,100โอ้โหเอมาเอมา เอมา ชมพู่เข้า ไหลต่อจ้าผักกาดมา โอ้โหนึกว่าผักกาดจะมานะ อีก4ทีสุดท้าย โอเค จบไปแล้วสำหรับวันนี้ ทุน500เราบวกมา 8,900 แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า